ครับกลับมากรุงเทพมาอยู่เวสเกตครับ
เวสเกตครับ
หลังจากนั้นครับอาจารย์กลับขึ้น ถ่ายรูปออกมาจะได้สวยนะครับ ให้ยืนตรงจุดป้ายนะครับ อยู่ตรงจุดตามที่ mark ไว้ครับ
เรื่องของการเปิดการแข่งขัน FIREMAN นะครับ ก็ก่อนอื่นก็ขออนุญาตแนะนำตัวนิดนึงนะครับ ผม
ค่ะ ก็ขอก่อนอื่นก็กราบสวัสดีแล้วก็ขอต้อนรับพี่ๆ FIREMAN รวมถึงแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน
การแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในการปฏิบัติงาน และก่อให้เกิดความสามัคคีร่วมกันระหว่างศูนย์การค้า การตัดสิน ทีมแข่งขันที่ได้คะแนนรวมจากการแข่งขันทุกฐานสูงสุด จะเป็นผู้ชนะเลิศในการแข่งขันครั้งนี้
ส่วนหนึ่งที่เราได้ช่วยเหลือกับสังคมนะก็เป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่อยากให้น้องๆทุกคนได้รับความภาคภูมิใจในสิ่งนี้นะครับคนนะครับ แล้วก็วันนี้เราก็เป็นตัวแทนนะที่เมื่อกี้ ได้มีการแจ้งไปว่าตัวแทนก็นะฮะจริงๆแล้วเนี่ยอยากให้พวกเรามาเจอกันนะวันนี้เรามีทีมน้องใหม่เข้ามาร่วม 4 ทีมนะครับ
จะทำการแข่งขัน อย่างเต็มความสามารถ
นะครับ ซึ่งเป็นศูนย์การค้าในเซ็นทรัลนะครับทั่วประเทศเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตะวันออก เหนือ
น้องใหม่เข้าร่วมด้วย
ใช่ใช่
ค่ะ
ใหม่เลยก็ G-Land นะครับ G-Land ด้วยนะครับหลาย
ปีนี้เป็นการแข่งขัน FIREMAN ครั้งที่ 20 นะคะ ก็เซ็นทรัลวิลเลจเป็นเจ้าภาพในปีที่
ผู้เกียรติทุกท่านเลยนะครับ แล้วก็หน่วยงานราชการนะครับ มีหลายหน่วยงานด้วยกันนะคุณพี่ครับ
ใช่ค่ะ ก็วันนี้ก็ไม่ว่าจะเป็นทาง วัดท่องเที่ยวนะคะท่าอากาศยานดอนเมือง AOT
วันเลยนะครับ
ค่ะระหว่างนี้ก็เป็นการทักทายนะคะของท่านประธานนะคะก็ทักทายพี่ๆน้องๆ FIREMAN แล้วก็ร่วมให้กำลังใจนะคะ แน่นมากนะคะ
ไม่ได้เลยงานนี้ยอมกันไม่ได้นะ
เป็นกำลังใจใช่ค่ะ
เราทดสอบประสิทธิภาพ
เราก็ใช้คำว่าไฟแมนประจำศูนย์การค้าในส่วนของเซ็นทรัลแลนด์นะก็จะเป็น
มันก็จะได้เป็นแบบอย่างนะครับ ถ้าเราถูกต้องจะได้เป็นแบบอย่างที่ดีนะครับให้กับน้องๆได้เห็นภาพว่าสิ่งที่เราแข่งขันกันอยู่เนี่ย มีประสบการณ์แล้วก็สร้างให้ประสบการณ์ที่มันเป็นแบบอย่าง ยกขึ้นแล้ว เอาละครับไปเลยฮะ เรียบร้อย
ศิกลินครับก็ได้นำรถพยาบาลพร้อมเจ้าหน้าที่นะมาดูแลความปลอดภัยในการแข่งขัน
ครับ
นะครับนำระบายควันครับนะไปใช้ในการแข่งขันใน
นะครับอ่ะพร้อม ผู้เข้าทำการแข่งขันว่ายังไง
นะ ก็ ให้ทุกสาขามานำพัดลมระบายควันกลับไปได้เลยนะไปเตรียมความพร้อมนะที่จะ
เรียบร้อยเดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวใจเย็นรอก่อนรอก่อนนะรอก่อนหยิบนะไปเปิดประตูระวังหัวระวังหัว ไปแล้วครับไปแล้วเขาทำการค้นหาผู้ประสบภัยปั๊บล้วงล้วงปั๊บล้วงล้วงปั๊บเอาแล้วครับมาแล้ว นะมาแล้วครับมาแล้วเอาครับค่อยๆมาครับนำพามา ค่อยๆมาครับค่อยๆลากมาเอามาแล้วครับโอ้โห การ CPR หรือว่าจะ ใส่ฮัตคอล่า
ผู้บริหารนะ
ตาย <laughs> เรามุ่งในเรื่องการใช้เครื่อง AED เอาเลยครับความ
พัทยาบีชย้ายฝั่งมาฝั่งนี้ครับ
ไปเรียบร้อย นะครับวาง
แล้วก็ไปยังไงต่อหมดเวลา
ครับวันนี้เราได้จัดการอะไร
ครับผม ครับวันนี้เป็นการแข่งขันทดสอบประสิทธิภาพของนักผจญเพลิงหรือเรียกว่า FIREMAN ของบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนนะก็เป็นการที่แต่ละสาขาทั่วประเทศนะฮะ40 สาขาเนี่ยส่งตัวแทนเข้ามาร่วมทดสอบประสิทธิภาพกัน นะครับคือจำนวน FIREMAN ของบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนถ้าทั่วประเทศเราเนี่ยเรามี FIREMAN อยู่ประมาณพันกว่าคนนะฮะพันต้นๆนะครับก็คิดว่าเป็นภาคเอกชนที่มีจำนวน FIREMAN มากที่สุดในประเทศไทยแล้วก็ในทุกปีเนี่ยเราจะมีตัวแทนของน้องๆแต่ละสาขาเนี่ยนะฮะส่งทีมเข้ามาทดสอบประสิทธิภาพนะครับจริงๆวัตถุประสงค์ในการจัดทดสอบประสิทธิภาพครั้งนี้เป็นครั้งที่ 20 นะครับเรามี FIREMAN มา 31 ปีแล้วฮะวัตถุประสงค์คือว่าเราจริงๆต้องการให้เขามารู้จักกันเพราะทุกคนเนี่ยกระจายออกไปทั่วประเทศนะครับก็จะห่างเหินกันก็มีปีละครั้งก็มารู้จักกันนะครับเดียวกันก็เป็นกุศโลบายที่จะให้น้องๆเนี่ยได้ฝึกฝนนะฮะเพราะว่าถ้าไม่มีการทดสอบเนี่ย การเข้าไปผจญเพลิงหรือระงับเหตุเนี่ยต้องมีทักษะแล้วก็ความเชี่ยวชาญและประสบการณ์เพราะฉะนั้นก็เป็นกุศโลบายที่ให้เขาได้ฝึกฝนแล้วก็ลองมาดูว่าสิ่งที่เขาซ้อมมา ไปฝึกซ้อมเนี่ย แล้วมาเทียบกับเพื่อนๆเนี่ยเป็นอย่างไรแล้วมีข้อผิดพลาดตรงไหนนะฮะเมื่อเวลาที่เกิดเหตุการณ์จริงเกิดขึ้นมีเกิดเหตุฉุกเฉินจริงเกิดขึ้นเขาจะได้ไม่ลืมในสิ่งที่เขาพลาดไปในวันที่เขามาแข่งขันในวันนี้ครับ ครับ ก็นอกจากว่าทีม FIREMAN ที่จะคอยระงับเหตุหรือป้องกันเหตุนะฮะที่เกิดขึ้นในศูนย์การค้าหรือในธุรกิจของบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนแล้วเนี่ยเราก็ยังพยายามที่จะใช้ ประโยชน์หรือใช้ประสิทธิภาพของน้องๆในทีมเนี่ยเวลามีเกิดเหตุที่อยู่ในพื้นที่ที่อยู่รอบด้านของศูนย์การค้าก็จะเป็นทีมที่เข้าไปสนับสนุนนะฮะในทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นเหตุเพลิงไหม้ก็เป็นทีมที่ส่งอุปกรณ์เราก็มีอุปกรณ์อยู่จำนวนหนึ่งที่ใช้ดับเพลิงหรือระงับเหตุในเบื้องต้นหรือนอกเหนือจากการดับเพลิงนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำท่วมนะทีมนี้ก็พร้อมที่จะไปสนับสนุนหรือเหตุต่างๆนะไม่ว่าจะมี อาจจะมีคนที่จะคิดสั้นหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะที่จะทำร้ายตัวเองเนี่ยเราก็มีทีมที่ได้รับการฝึกในเรื่องของการเจรจาต่อรองในการกล่อมนะฮะเกลี้ยกล่อมผู้ที่จะทำร้ายตัวเองเนี่ยให้เขาเบาลงหรือไม่ให้ทำให้เกิดเหตุที่มันรุนแรงไปมากกว่าเดิมนะนั้นก็ทุกๆครั้งที่มีการขอมาเราก็ยินดีที่จะส่งทีมเข้าไปช่วยสนับสนุนนะครับ